โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ย โอ้โห ปาด ใหญ่เลยอะตัวเนี้ย โอ้ ดึงไม่เข้าเลยใช่ ใช่อ้อมจับปืนดูอ้อมจับปืนดูเร็ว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  เร็วไปอ้อมไปฝั่งนู้นอ้อมไปฝั่งนู้น เอาเร็ว เอา มา มา ไปไหนวะ
มันเขาป่าเลย
ไปไกลอยู่
โอ้โหไปทางจ่าแล้วพุ่นอ้อมไปพุ่นแล้วพุ่น
ใหญ่เลยตัวเนี้ย
เขาป่าไป ป่าหญ้า
เข้ามาป่ายานี่ป่ายายุ
มุดเรา ลงเหรอ
โอ้โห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 
ที่ข้าที่ข้า
อย่าว่าปากเมีย
ว่าไม่ ว่าไม่ ของต้นไม้เลย ไปว่าใคร
ใช่เอา
เดี๋ยว เอาว่าไม่อีกเอาว่าไม่อีก
ใหญ่เลยตัวเนี้ย ใหญ่เลยแหละ
เอาว่าไม่อีกนี่
นี่เข้าป่ายานี่ลูก
ไปไกลเลย พูดอ่ะ
เดี๋ยว โอ้ยจะโดนตรงไหนวะเนี่ย
ของยา โอ้โหสวัสดีพูดแล้วที่ดูนะ โอ้พูดนะ
โอ้ยพันหญ้า
ขั้นยาไปเลย ว่ามันไม่นี่ ว่ามันไม่นี่
เดี๋ยวโอ้ยมึงจะไปดิ นั่นโอ้ยไปไม่หยุดเลย
ป่ายา
เดี๋ยวเล่นมัน โอ้ยนู่นไปนู่นแล้ว
พูดอ่ะ ที่สวนไปปลายไม่พูดอ่ะ
เฮ้ย กลับขึ้นมาแล้ว
เต็มเลย รถ
แหมอย่าไปพูดนำมัน กลับขึ้นมาแล้ว โอ้โห ใหญ่เลยแหละ เล่นให้มันเพียก่อน
ออกมานี่
เดี๋ยว
ว่ามันก็สองคน
โอ้ยดึงคืนสู้มันนี่มานี่แล้ว ไอ้ชายเอา นู่นไปนู่นไปนู่น ทุลักทุเลครับท่านผู้ชม โดนทั้งทีก็ใหญ่เลย
พูด
โอ้
เอาหนังติ๊กมือมีไหมล่ะ
ไปหาตาแล้วฮะ
หนังติ๊กมือมีไหมนี่
นางติ๊กโอ้โหไปนู่นเลยเหรอ
นี่อยู่ป่ายานี่
เดี๋ยวซ้ำครับท่านผู้ชมเดี๋ยวซ้ำ เดี๋ยว ดูก่อน ซ้ำครับต้องซ้ำ โอ้ ใหญ่จัดใหญ่จัด โอ้ เดี๋ยว
ไปมานี่
เข้าไปหยาแล้ว
ป้าไม่เนาะ
อยู่ป่ายาอยู่ป่าไม้แล้ว
ป้าไม่ว่าป้าเลย
เอารีบเร็ว
มันไม่เห็นตัวแล้ว
ไม่เห็นตัว
เดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้ ไอ้ชัยทำอะไรแล้ว นี่ผมดึงกลับมาแล้วนี่ ไหนอะ นี่ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ชัยมานี่เร็ว น่าจะหมดแรงแล้วมั้ง
ไม่ถือก็ นายแบงค์ยิงตัว
โอ้ยไปหยาพุ่น
อุ้ยมันดึงไม่ได้มันไปพันป่าหญ้าไว้ที่แรกอะ เนี่ย
ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อน ปล่อยมันไปก่อน
ตัวใหญ่ดู
ใหญ่
ไงน่ะ
เนี่ย
ลงปะ
ลงเนี่ย
เลิกปะวะ เลิกไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันพ่อไม่เคยสักที มีแล้วเปล่า
เนี่ย นี่มันพันหญ้าอยู่ไม่กล้าดึงอะ
มันไม่เห็นตัวมันเลยพี่
ลงไปเลยไม่ลึกหรอกนะเพียงหน้าอก้เพียงเอิกเนี่ย
โอ เหมือนสถานจะสูง
โอ้ยเร็วมาทานเร็วเร็ว ปลามันหมดแห้งแล้ว ค่อยๆเศร้าเด้ออย่าเฝ้าไปจับลูกดอกเด้อ
กูก็จะปลดอันที่มันของยากออกครับ
เอาโทรศัพท์เอาออกให้หมด อย่างในกระเป๋ายาสูบนะ
กูจะแก้ไปส่งแม่งก็ลง
ว่าจะเดินไปข้างหน้าแล้วทีแรกแสดงว่ามันวนกลับคืนมามันมาหาผม
อย่างดูที่ตา
เป็นไรแล้วแค่ท่วมหัวเอง
ไม่ใช่เอ้ย ท่วมหำท่วมหำไอ้
แค่ท่วมหัวเอง
สู้เพื่อชาติ นี่อยู่ตีนป่านี่เลย มิดหัวแล้วนะ
เงียบที่เวียนเหรอ เงียบเงียบ
ไม่น่ามิด
ไม่น่ามิดหรอ
ผมเนี่ยเงียบแท้ละ
เออนั่น ดึงหญ้าเอาอย่าไปดึงตัวมัน
หยุดหยุดหยุด ไปหางากันที่ถึง ที่ของอะไรกันที่ถึง
เออ เอาปนนั้นลอกให้
ไปละเอ๊ะไปคุณละคุณละคุณละ
กลับขึ้นละ
ของน้อยเดียวนึง เอ๊ะมันถึงแล้วกันของต้นเดียวนึง
มันดึงเอาเข้าป่าแล้วนี่เข้าป่านี่แล้ว เข้าป่าเก่งจังวะ
โอ้ยตัวมันใหญ่เนาะ
มันไงอยู่ดิ
โอ้โหปล่อย
ไหนอะอยู่ตรงไหนอะ
จ้ายิงยิงยิง
ไหนอยู่ตรงไหน
เตรียมยิงกันตา
อุ้ยนู่นน่ะไอช้อนโดด น้องมันกระทำนะ ใช้เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาด้วยเออ ค่อยๆค่อยๆถ้ามันดึงปล่อย ถ้ามันดึงแล้วปล่อย
ยิงไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หรือไม่ต้องยิง
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วหมดแล้วโอ้
โอ้ยนะดึงยิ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 ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยซ้ายปล่อยซ้าย
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยว
เอายังเอายัง เอายังเอายัง
เดี๋ยว
ต้องยิงต้องยิงใช้เดี๋ยวเดินถอยแล้วมาใช้เดินถอยแล้วมานะยิงยิง
เดี๋ยวให้ตาเตรียมก่อน
ปลดก่อนเดี๋ยวมันไปแต่ลูก
ให้ตาเตรียมก่อน
เอาเดี๋ยวผมดึงนะยิงเลยนะ เอา
เดี๋ยว
ยิง
เอา
เออ ดังตับ ดังตับ ดังตับครับ มาแล้วอุ้ย
ลงน้ำจนได้น้ำมึงนี่เนาะ
เฮ้ยแต่ว่ามันอยู่เงี้ยงเลยนะไอตัวนี้อยู่เงี้ยงเลยโอ้โหแม่นว่ะท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นไงฝีมือ
ลอยกูเล่นน้ำจนได้
ขายดึงลูกดอกทะลุออกเลย ลูกดอกเออ ดึงออกเออนะแล้วปลด
ต้องซ้ำครับต้องซ้ำเพราะว่าตัวมันใหญ่มาก เราไม่รู้เนาะว่ามันติดตรงไหนใช่ไหมล่ะ ไอ้คนหน้าคนซ้ำครับโอ้โหคุ้มค่ากับการรอคอยครับผม
หนาคนลงน้ำเนี้ย
เฮ้ยเลิกงาน
หนาคนลงน้ำเนี้ย
โอ้สุดยอดจริงท่านผู้ชม ตัวนี้มี7 โลอะ7 โลน่าจะได้ครับ6-7 โลอยู่นะ
ได้
นี่ครับ นี่ เดินมาไม่เสียเที่ยวครับ ผลงาน ปืนยิงปลาครับผมหูยยาวเท่าปืนเลยอะ <laughs> ยาวเกือบเท่าปืนเลยอะ ของจริงครับอันนี้ของจริงค่ายนี้เขาของจริงครับ <laughs> ไหนดูผลงานจะใช้จับดู จับพลิกไปฝั่งนู้นนี่ โอ้โหนี่เข้า
เอานี่เลย
อยู่นะครับอยู่คิงนิ่งเลย
เกือบไปอยู่วะ
นี่ ยังไงก็อยู่นะครับ
เอาก็มัดอะไรกันอย่างเงี้ย
โอ้โหเงี้ยงเข้ายังไงก็อยู่ครับไม่มีเหลือ
กว้างสิล่ะ
นะครับ
มัดกว้างๆสิ
ว้าว ไปสุดยอด ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมครับนี่ ใช้อุ้มดิ อุ้มดิ
อุ้มไปไกลๆน้ำเลย
โอ้โห นี่ ลูกดอกนี่เข้ามิดเงี้ยงนี่ไม่มีหลุดเลยไม่ออกสักเงี้ยงเลย นะครับอยู่แน่นอนดอกคดเลยอะแข็งแข็งจัด โอ เคครับผม โอ้โห อาจจะมืดนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ปลาอะไรวะเนี่ย
แต่ได้ปลาข้อหน่อย ปลาข้อหน่อยตัวนึง
โอเคครับผม